ไม่รู้ว่ายังมี คิดถึง
Bonjour.
Bonjour เจ็บนิดหนึ่ง อยาก ไว้ในใจ ผ่านมาก็ ผ่านไป เริ่มต้นใหม่ ยังไม่สายหรอกคนดี ให้รู้ว่ายังมีคน คิดถึง เจ็บนิดหนึ่ง ฝังไว้ในใจ เขาไม่มี เยื่อใย จะทนทำไม กับคนใจดำ เจ็บ ไม่โทร มา จะไม่ บอกว่าให้ บินบ่ได้ติเธอ จะรักษา แต่ใจที่เขาทำ เริ่มรอยช้ำ คำว่ารักจะไว้แทน ให้รู้ว่ายังมีคน คิดถึง นิดหนึ่ง อย่าฝังไว้ในใจ ถ้าเขาไม่มี เยื่อใย จะทนทำไม กับคนใจ ดำ เนื้อระวี สวัสดีสาวตุ้มจ๋า love love ประสันเนื้อระวีไปไหน ไปทำงาน สาวตุ้มไปทำงานค่ะเนื้อระวี พ่อเบิ้ลบัวแก้ว สวัสดีค่ะพ่อเบิ้ลบัวแก้ว สวัสดีนิ้วโป้ง สองนิ้ว สู้สู้ว่าสันโอ้ยสาวตุ้มสู้ซ่าได้พ่อเบิ้ล พ่อเบิ้ลนี่ถ้าจะเป็น มีทำได้เนาะ ร้องเพลงดังๆ อยากจะร้อง ดังๆ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนยังไม่ตื่น แหกปากไม่ได้ เกรงใจเขา ระวี วันอาทิตย์ของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ คนที่เขาเสียงดังก็ให้เขาเสียงดังไป แต่เรายังเสียงดังไม่ได้เนาะ ต้องออกไปข้างนอกก่อน ตอนนี้มันยังอยู่ในเมืองอยู่ ทีนี้ชาวบ้านเขานอนอยู่ สาวตุ้มกำลังจะพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็มีนักท่องเที่ยวคนจีนอยู่3คนเนาะ ใส่จะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าตายายหลาน สาวตุ้มเดินตามตูดเขา ซึ่งมันยังเป็นบ้านคนอยู่แถวนี้ก็เลย พูดเสียงดังยังไม่ได้ ถนอมเสียงนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะพาไป หน้าด่านของทะเลสาบ จะได้พูดเสียงดัง ตอนนี้กำลังผ่าน เดินผ่าเมืองอยู่เนาะ ดวงเมืองวันนี้นะคะ บอกว่าจะมีแดด แล้วก็ อุณหภูมิ 28 องศา เตรียมชุด ว่ายน้ำชุดเล็กชุดน้อยชุด อ่อยเหยื่อ ใครมีก็เอาออกมา ส่วนสาวตุ้มนี่ไม่เตรียมชุดอะไรเลย เลิกงานก็อยู่ระเบียงบ้านตัวเอง โนราโนบรา <laughs> ถึงแล้วฮอดแล้ว นะคะ พ่อเบิ้ลสวัสดีพี่ระวีนะคะ เหนือลานาก็ให้ดอกไม้สารพัดดอกอะไรมานะคะ อันเหนือระวีบอกว่า หัวเราะนะคะ ฟ้าสวยมากนะคะ เหนือระวีบอกแล้วก็พอดีพอดีเลย 28 มันร้อนเสร็จแล้ว สาวตุ้มนี่ร้อนนะ นะคะพ่อเบิ้ลก็ให้จีบมือมาติพ่อเบิ้ลสิฟ้อนติ นั่นน่ะ ดูฟ้า ดูฟ้ากำลังจะขึ้น ฟ้าขึ้นแล้ว แต่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ตอนบ่ายน่ะ 28 แต่ตอนนี้น่ะ 6 องศา ก็หนาวนิดหน่อยระ